อาชีพห้าอย่างที่ไม่ควรทำ เป็นอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ทำ เพราะเป็นการเบียดเบียนสัตว์และชีวิตเพื่อนมนุษย์ ข้อที่หนึ่ง ค้าอาวุธที่เป็นอุปกรณ์เอาไว้ทำลายล้างกัน เช่น อาวุธปืน อาวุธเคมี ระเบิดต่างๆ เป็นต้น ข้อที่สอง ค้ามนุษย์ เช่น การค้าทาส ค้าขายเด็ก รวมถึงการใช้แรงงานอย่างทารุณ ข้อที่สาม ค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า เป็นการส่งเสริมให้ทำผิดศีลข้อหนึ่ง คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อที่สี่ ค้าของเมา คือการค้าขายสุราและของมึนเมา รวมถึงสารเสพติดทุกชนิด ข้อที่ห้า ค้ายาพิษ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ รวมทั้งสารเคมี ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตผู้คนและสัตว์ ทุกชีวิตล้วนรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น ผู้ที่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น รวมทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุน ส่งเสริม ย่อมจะต้องได้รับวิบากกรรม ถ้าเป็นไปได้ ขอให้เพื่อนๆหลีกเลี่ยง อย่าทำห้าอาชีพนี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ทำกันนะคะ นักเรียนตัวเล็ก My Sarai